ไม่หาอ่านผิดอีกแล้วอะไรวะ
โอเคกันด้วยนะ
เอ้ยอันไหนวะ อันนี้ปะ เออนั่นแหละใช่ โปรโมทให้บ้างกี่โอเคเอาใหม่ครับเมื่อกี้คลิป fail โอเคนะอ่านชื่อหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ อย่าไปรู้ครับเป็นเด็กประจานนี่เขาไม่รู้นะ อี โปรโมทให้หน่อยดิ โอ้โห ดิ ดิ อืมเอาพูดครับได้ไหมให้ผมเป็นคนที่อ่อนไหวง่ายไม่ใช่ เอ๊ะผมเคยผมเคยโปรโมทนะ อ่าเมื่อกี้อ่านชื่อใช่ไหมไม่ทันได้ไม่กำลังคิดเนี่ยสมองตัวเองอยู่ว่า คนนัดโบแน่นอนอ่ะอ่านนะ เพิ่มมาคนหนึ่งก็สี่แปดโอเค อันนี้อย่าไปสนใจมันครับก็นี่คือโรงเรียนเก่าผมครับเขาพูดชื่อโรงเรียนผมเก่าเขาก็สคริปต์ดูเอาก็ได้โรงเรียนเก่าคืออะไร หายใจไม่ทัน
โอเคกันด้วยนะ
ไม่เขียนด้วยนะครับเขาเสียงหล่อมากเลยส่วนผมก็เสียงมากมากเลยด้วย อันไหนนะที่มีคนได้โปรโมทอ่ะ ก็ที่ขอโทษด้วยครับที่ได้โปรโมทนี่ครับตรงนี้อ้าว แถบเนี้ยเอาให้หมดเลยเนี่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 ยยกเว้นผมนะอันนี้คือกดติดตามนะผมอ่ะ นี่กดให้หน่อยจีละกดให้ จริงละอ๋อ โอเคครับแล้วก็โปรโมทให้หน่อยโอเคครับ อ่านชื่อเลย เพราะผมว่ากดซับให้ผมด้วยโอเคครับก็อ่ะโปรโมทไม่ใช่ โอ โอเคถ้าใครถ้าผมลืมใครก็มาคอมเมนต์ใต้คลิปนี้นะจ๊ะ